ใครที่กำลังหารองเท้าใส่วิ่ง long run แบบไร้แผ่นนะครับผมดูนี่เลยนะครับสำหรับ Qiaodan TG 1.0 นะครับรองเท้ารุ่นใหม่จากทางเฉียวตันนะครับที่ใช้โฟม Q Kung Fu Pro HP ตัวท็อปนะครับแล้วก็โฟมเนี่ยค่อนข้างมีความหนานะครับ stack height เนี่ยด้านหลังสูง 42 ข้างหน้าสูง 35 นะครับ drop 7 ตัวนี้เนี่ยมีโฟมที่หนานุ่มมากๆนะครับแล้วก็มีความเด้งตอบสนองดีนะครับวิ่งไกลๆเนี่ยไม่จมแน่นอนนะครับสำหรับ Q Kung Fu Pro HP เนี่ยมีส่วนผสมของ PEBA Blend เข้าไปด้วยนะครับผมหน้าผ้าเนี่ยค่อนข้างมีความโปร่งนะครับแล้วก็กว้างด้วยระบายอากาศดีนะครับเป็น Jacquard Mesh นะครับผม heel cup แล้วก็ชับข้อเท้าดีนะครับใส่แล้วมีความมั่นคงนะครับฐานเนี่ยค่อนข้างมีความกว้างเลยนะครับแล้วก็ยางเอาโซของเขาเนี่ย QASU นะครับมีการยึดเกาะที่ดีแล้วก็ทนทานแน่นอนนะครับตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับนักวิ่งทุกๆคนเลยนะไม่ว่าจะเป็นนักวิ่งมือใหม่หรือนักวิ่งมืออาชีพที่เอาไว้ใส่เก็บระยะ long run วิ่งไกลๆเนี่ยครับ pace ทำการจากในสเปคเนี่ย430ถึง700 สบายๆนะครับหรือว่าใครจะวิ่ง pace 7 pace 8หรือเดินสลับวิ่งเนี่ยผมว่าตัวนี้ก็ยังเหลือๆนะครับไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับผมมีหลากหลายสีให้เลือกนะครับแล้วส่วนของไซส์เนี่ยมีไซส์ที่ตรงมาตรฐานนะครับดูตาม US คู่เดิมได้เลยนะครับผมพิกัดตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับ